พระเอกดังเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกสาวสวยมากชี้ไม่เคยปิดบังด้วยละค่ะไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าแอมสุธีเสียงหวานพระเอกชื่อดังเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะออกอากาศทางช่องสามรับบทเป็นแทนไทยซึ่งละครเรื่องนี้เองก็โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากๆค่ะโดยทางด้านของหนุ่มแอมเองเป็นพระเอกชื่อดังที่รู้จักจากการแสดงเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์รับบทเป็นแทนไทยหลังจากนั้นก็กลายเป็นที่รู้จักกันมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวที่เป็นแบบว่ารับเป็นหลานสาวคุณยายหลานชายคุณย่าลิขิตกามเทพบริษัทบำบัดแค้นยังมีอีกมากมายเลยค่ะแถมยังเคยแสดงมิวสิกวิดีโอของเพลงเพลงของโน้ตและตูนคือตัวแทนภายหลังก็ย้ายมาเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดปัจจุบันหมดสัญญาไปแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าตัวเองก็อายุสี่สิบสองแล้วแต่ความหล่อก็ต้องบอกว่าออร่ายังพุ่งเหมือนเดิมละค่ะโดยเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าสำหรับตอนนี้แล้วเนี่ยลูกสาวของเธอเองก็อายุในวัยสิบสี่ปีค่ะแต่ความสวยกำลังพุ่งเลยต้องบอกว่าสาวสวยคนนี้หน้าตาดีไม่ใช่น้อยลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนมาชมกันค่ะ